สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพากันมาที่สัตหีบนะคะ มาดูคาเฟ่วิวทะเลกันนะคะ ตรงท่าเรือเดอะชาร์คสัตหีบชลบุรีนะคะ ทางเข้ามาง่ายมากเลยนะคะ ผ่านตลาดแสมสารเข้ามานะคะ เหมือนเราจะไปดำน้ำที่ในสัตหีบเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ ร้านนะคะคุมโทนด้วยสีขาวครีมนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็วิวทะเลอย่างนี้เลยค่ะ นี่เราขึ้นบันไดขึ้นไปชั้น2นะคะ ข้างล่างก็จะมีร้านทำเล็บนะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้น2เลยค่ะ ร้านนะคะจะแบ่งเป็น2โซนด้วยกันนะคะ คือ 1 โซน Open Air นะคะ แล้วก็2โซนที่เป็นห้องแอร์นะคะ นี่แล้วเวลาเราสั่งอาหารนะคะ เราต้องเดินเข้าไปสั่งอาหารเป็นออเดอร์ในนี้ก่อนนะคะ ในห้องในส่วนของโซน ห้องแอร์นะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีทั้ง ชากาแฟนะคะ เครื่องดื่มทั่วไปนะคะ มีหมดเลยนะคะ เป็นแบบปั่นก็มีนะคะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าที่นี่Paradise ดังนะคะ The Shark Paradise เราก็เลยสั่งมาลองหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่ตู้ขนมนะคะ ตู้ขนมเขามีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานอฟฟี่นะคะ พายนะคะ โดนัทนะคะ โดนัทเหมือน Krispy Kreme มาก แล้วก็ ครัวซองนะคะ มีโมจิด้วยนะคะ ก็เลือกเอาตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ แล้วก็จ่ายเงินนะคะ แล้วก็ถือขนมนะคะ ไปที่โต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวนะคะ ข้างนอก บรรยากาศในร้านแล้วก็ข้างนอกนะคะ ชิคมากเลยค่ะ ข้างนอกถึงแม้อากาศจะร้อนนะคะ แต่ว่าลมเย็นของทะเลเนี่ยเข้ามาตลอดเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาเน้นดีไซน์เก๋นะคะ คุมโทนขาวครีมนะคะ แล้วก็เน้นการมองวิวนะคะ วิวทะเลแบบท่าเรือเลยนะคะ บรรยากาศเขาจะชิลมากนะคะ นี่ลองดูนะคะ นี่นี่นี่ มุมมองออกไปนะคะ จะเป็นท่าเรือนะคะ เป็นเรือประมงนะคะ เขาจะจอดกันที่ท่านี้นะคะ ส่วนท่าที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่าท่าเดอะชาร์กนะคะ นี่ฝั่งโน้นนะคะ นี่ด้านในนะคะ ก็ ตอนแรกคนน้อยนะคะ พอเราเข้าไปปุ๊บคนเยอะเลย เป็นคนเรียกแขกนะคะ นี่บรรยากาศด้านนอกร้านนะคะ ข้างนอกเนี่ยแบบลมเย็นตลอดเลยนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปจนสุดทางเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านนู้นนะคะ จะเป็นสุดทางเลยนะคะ จะเป็นมุมนั่งนะคะ เพื่อมองออกไปทะเลแบบ เก๋มากนะคะ เป็นแบบวิวแบบเมืองนอกเลยนะคะ แต่ว่าหาได้ในเมืองไทยใกล้ๆนี่เองสัตหีบนะคะ เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งนี่เราสั่งบานอฟฟี่มาเห็นไหมคะ แล้วก็นี่คือ The Shark นะคะThe Shark Paradise นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น กาแฟแล้วก็น้ำส้มยูสุแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ อร่อยนะคะ ก็มาตรฐานเลยค่ะ นี่ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใกล้ๆ ถ้าเกิดใครมาที่สัตหีบแล้วก็นอนสัตหีบอยู่แล้วเนี่ย ลองมาคาเฟ่แปลกๆ คาเฟ่เล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แต่ได้วิวอีกวิวหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมาก เห็นไหมคะ จะเห็นเรือเข้าออกตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็น้ำเขียวๆ ใสๆ แบบนี้เลยค่ะ รับรองนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่ๆ The Shark Cafe นะคะ และเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะ ทางเรานะคะจะพาไปที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วฝากด้วยนะคะ ผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ คือสบู่มาดามลีดนะคะ ที่ช่วยให้เราออกไปท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วก็หาภาพสวยๆมาให้ทุกคน ฝากอุดหนุนสบู่มาดามลีดได้ด้วยนะคะ ที่ ฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ตั้งหัวเสงนะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อผ่านแพลตฟอร์มได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ Happy Summer นะคะ